อุปกรณ์การต่อ ของ ระบบน้ำหยด มีมากมายหลายแบบนะครับ ก็ไทยวัสดุ ของก็เยอะจริงๆนะครับเกี่ยวกับระบบน้ำหยด เนี่ยครับไม่หวาดไม่ไหว ลองมาดูนะครับคนที่ทำระบบน้ำหยด ส่วนใหญ่เป็นของชัยโย นะครับทั้งสปริงเกอร์น้ำหยดพ่นหมอก นะครับแรงๆอย่างนี้ก็ใช้ระบบน้ำหยดก็ลองมาดูนะครับอุปกรณ์ก็ไม่แพงมากนะครับ จะแพงตัวพวก มอเตอร์ นะครับเป็นหลัก แต่อุปกรณ์พวกทำน้ำหยดเนี่ย ไม่แพงมากส่วนใหญ่เป็น ทำมาจากวัสดุวัตถุพลาสติกรีไซเคิล บางส่วนบางส่วนก็ทำมาจากวัตถุดิบพลาสติกเกรด เอ นี่ครับ นี่เป็นท่อ พี อี ขนาดต่างๆเขาก็แบ่งขาย นะครับ เอามาให้ชมสำหรับคนที่รัก การ ทำระบบน้ำหยด อุปกรณ์เขาก็มีนะครับของชัยโยเนี่ยมีอุปกรณ์ชุดคิดหลายอย่าง มีอุปกรณ์ท่อต่างๆนะครับ เทป เทปน้ำหยด ครับ เมตรละแปดบาท มีทั้งสามสิบเซน ยี่สิบเซนก็มีนะครับ หัวกะโหลก เครื่องดูดน้ำ ข้อต่อต่างๆ ข้อต่อ พี วี ซี นะครับ โอ้โห ยิบย่อยนะครับ ออกน้ำหยด พวก ท่อต่างๆตามที่เห็นรายการมานะครับ สายไมโคร ทำน้ำหยด มีหลายขนาดนะครับ ห้าส่วนเจ็ดมิล สิบสองมิล มีแต่ยาวห้าสิบเมตรจนถึงร้อยเมตรนะครับ ก็จบคลิป อุปกรณ์น้ำหยดเพียงแค่นี้